Honda Jazz หนึ่งจุดห้าวี vtec เกียร์ออโต้ปี สองพันสิบเจ็ด โปรโมชั่นของเราที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ เป็นรถ เอส ยู วี ที่น่าใช้มาก ๆ เลยค่ะ แม็กลายสวยสภาพดีสุด ๆ เลยค่ะ ภายในเป็นเบาะผ้านิ่มมาก ๆ ระบบ central lock กระจกปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้า Airbag พวงมาลัย multifunction เครื่องเสียง เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี ฟรีดาวน์ส่งแค่เดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาท คนซื้อรายรับรวมอยู่ที่ หมื่นสี่พัน บาทขึ้นไป ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วค่ะ ด้านหลังกว้างมาก ๆ เลยนะคะ เบาะหลังสามารถพับได้ขนของได้เยอะสุด ๆ เลยค่ะ กว้างมาก ๆ เลยค่ะ น่าใช้สุด ๆ เลยค่ะ คนนั่งด้านหลังก็นั่งสบายมาก ๆ เลยค่ะ แอร์เย็นเจี๊ยบเลยค่ะ มาทดลองขับดูได้ค่ะ รถสภาพดีจริง ๆ เครื่องยนต์ พันห้าร้อย ซีซี เบนซินค่ะ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี เมียสายนำหน้า เอส ไอ เอ็ม พี หนึ่งศูนย์ พิมพ์ไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ